เก็บผักหลังเลิกงานครับผมพี่น้อง หัวหน้าตีพามาเล่าเอาผักบุ้งพี่น้องมื้อนี้ ผักบุ้งไทยงามคักงามแน่ นี่ เก็บเผื่อแหน่เด้อหัวหน้าเด้อ บุ้งครับ ผักบุ้งเพิ่นปลูกไว้ตาน้ำครับ ตาน้ำมันฮั่วหม่องนี้ ทั้งผักบุ้งทั้งตะไคร้
อยู่ต้นทางครับ
ผักบุ้งงามๆ นี่ฮอดผัก ผักอะไรนะพี่หนานนี่นะ
ผักใบบัวบก
ใบบัวบกก็มีครับพี่น้องนี่ ใบบัวบกก็มีนะครับ
แท้เลยเนี่ย
กินกับลาบนะ
ใบบัวบกก็มี ตะไคร้ก็มี อู้ ผักบุ้งจะมันงามคัก
โอ้ สีเขียวแล้ว
เออ
โอ้ย แข็งละ
คุณนะ ป๊าด หอบเป็นหอบ เอาเต้ยเอา ได้สามยอดนี่แหละ ให้กินนำเด้อ ไปไป เลิกงานแล้วครับ เลิกงานแล้ว งานมาเก็บเอาผักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวน